เฮ้ยวันนี้อากาศดีจริงเชียว ช่วยด้วย
อย่าบอกนะว่าภูเขาไฟระเบิดอีกครั้ง เปิดให้บริการสักที ราว่าบักร้านเติม Robux สุดคุ้ม จำหน่าย Robux rate เจ็ดรับเติมเพชร Free Fire
และบริการเติมเกมต่างๆอีกมากมายก่ายกอง ว้าว
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในเบสรีวิวรายการแห่งความชั่วร้ายนะครับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับโดยที่วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตล่าสุดนะครับจริงๆแล้วถามว่าคลิปนี้ช้าไปหรือเปล่าก็อาจจะช้าไปนะครับ <laughs> สำหรับช่องของผมนะครับเพราะว่าช่องอื่นๆอาจจะได้ทำรีวิวกันไปครบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่นะครับสำหรับช่องของผมมันก็ต้องมีอยู่ดีนะครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้นะครับเป็นตัวหลักเลยนะครับเป็นตัวหกดาวที่เพิ่มเข้ามาใหม่สองตัวนะครับแล้วก็มีตัวละครใหม่นะครับห้าดาวนะครับเพิ่มเข้ามาอีกกี่ตัวเนี่ยสามตัวใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับตัวแรกนะครับเริ่มที่นางาโตะครับนางาโตะนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำการผสานมาจากเพนหรือเปล่าแต่ในวันนี้นะครับผมยืม ไอ ดี ของน้องคนหนึ่งมารีวิวนะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับน้องพายนะครับ ซี เอส มิกาสะอัคมันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องของเขาเอาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามเจ้าของรหัสนะครับเจ้าของ ไอ ดี ที่ให้ผมมารีวิวนะครับเขาเล่น All Star Tower Defense โหดมากครับมีการสอนลงแบบเอ่อห้าสิบแปด wave ด้วยนะครับแบบง่ายๆด้วยนะคุณผู้ชมลองเข้ามาดูนะครับนี่ครับพายโลเลนะครับกดติดตามเขาได้นะผมกดแล้วนะยังไงก็ฝากกันด้วยครับผมนะเริ่มด้วยที่ตัวแรกนะครับเป็นนางาโตะนะครับผมเป็นหกดาวนะครับอ่ะส่วนตัวที่สองครับผมเป็นหนวดขาวตัวใหม่นะครับเป็นหกดาวอีกเช่นกันนะครับทำหกดาวยังไงนะครับหลายคนคงน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าต้องเอาห้าดาวสองตัวนะครับเอามารวมจึงกลายเป็นหกดาวนั่นเองต่อมาครับผมกรอนนะครับกรฟิกกรเนี่ยก็จะอยู่ในขั้นห้าดาวนะครับเป็นกรล่างหัวยาวนะเป็นล่างผมยาวอะตอนที่มันใช้เน้นแบบขั้นสุดท้ายของมันนะครับผมมันก็เลยกลายเป็นผมหัวยาวๆแบบนั้นแหละคุณผู้ชมครับตัวต่อมาครับผมม็อบนะครับม็อบจากเรื่องม็อบนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าม็อบอะไร <laughs> ม็อบไซโชหรือเปล่าจะจำไม่ผิดนะครับก็เป็นม็อบที่ร่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนแรกมันจะเป็นตัวเออเออใช่ไหมล่ะและตอนนี้กลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็จะหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับและตัวสุดท้ายครับผมที่พลาดไม่ได้เลยครับผมนะหนวดดำนั่นเองครับนี่คือหนวดดำครับผม skill จะเท่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตัวละครทั้งหมดเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กลางดง monster จำนวนมากนะครับซึ่งผมได้ทำการวางบูมานะเพื่อฟาร์มเงินสำหรับการรีวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวแรกที่เราจะรีวิวนะครับนั่นก็คือนางาโตะหกดาวนะครับนางาโตะนะครับมาจากเรื่องนารูโตะนั่นเองครับผมเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการควบคุมเพนหกวิถีนะครับเพนจะมีหกวิถีคุณผู้ชมครับก็คือมีหกตัวนั่นเองนะครับและนางาโตะเนี่ยก็คือร่างหลักนะครับเป็นร่างหลักที่คอยส่งจักระไปควบคุมไอ้เจ้า อ่าหุ่นเชิดพวกนั้นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่านางาโตะหกดาวนะครับจะโหดสักแค่ไหนนะครับเริ่มที่วางตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับใช้ราคานะครับห้าร้อยบาทเดี๋ยวผมจะหาตำแหน่งวางสวยๆนะเพื่อที่เราจะได้ดู skill ของนางาโตะด้วยนะครับว่ามันจะเท่สักขนาดไหนกันเชียวนะครับ เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะ ป้าบเข้าไปครับนี่ครับตอนนี้ผมวางนางาโตะแล้วนะครับแล้วก็ monster นะครับก็ <laughs> เดินไปเป็นแถวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันหันหน้ามาทางนี้นะครับ นางาโตะอ่ะลากอะไรนะครับก็จะเป็นการยิงปืนนะครับงงเหมือนกันนะครับเป็นนินจาทำไมไม่ปามีดหรือว่าปาดาวกระจายนะครับ เป็นการใช้ปืนยิงนะครับในการ์ตูนไม่ไม่เคยเห็นนะครับไอ้ที่นางาโตะมันยิงออกมาเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอัปเกรดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ หลายคนคงน่าจะอยากรู้กันแล้วนะครับว่า skill มันจะขนาดไหนนะครับขั้นแรกครับผมเพิ่ม damage ครับผมไม่มีอะไรนะครับ กดอัปเกรดไปนะครับอ่ะไม่ยังไม่มีอะไรอีกเหมือนกันนะครับ ขอย้ายที่แป๊บหนึ่งนะครับอัพอีกขั้นหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็น laser cannon นะครับเป็น skill ใหม่ครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่อัพแล้วครับตอนนี้นะ นี่ครับรู้สึกว่าจะเป็นการชาร์จแล้วก็ยิงออกไปนะครับจะเป็น damage แบบ เอ โอ อี ด้วยนะครับ cooldown นะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับส่วน damage เพิ่มขึ้นไปแรงใช้ได้เลยนะครับเนี่ยผมจะตั้งเป็นให้มันโจมตีแบบ last แล้วกันนะครับคือโจมตีตัวสุดท้ายนะครับนี่ครับ มันก็จะโดนทุกตัวเลยนะครับในบริเวณนี้นะครับ powerful มา ตายหมดครับเห็นไหมเกลี้ยงครับเป็นการยิงเลเซอร์นะครับผมจะอัพไปเรื่อยๆนะครับอยากเห็น skill เปลี่ยนแปลงครับอ่ะ ตอนนี้รู้สึกว่า skill ก่อนขั้นสุดท้ายนะครับได้เปลี่ยนแล้วครับผมนี่ครับโอ้โหเป็นอะไรเนี่ย ยิงเป็นหลุมดำออกไปนะครับเป็นลูกกลมๆนะครับแล้วก็ดูดก้อนหินนะครับเป็นเขาเรียกอะไรอะ ขายเทพพิชิตฟ้าคุณผู้ชมครับเฮ้ยดูดิ สุดยอดครับ ดูดขึ้นไปเหมือน skill เพนนะครับอ่า เปี้ยงเข้าไปนะครับ ถามว่าทำไมถึงเหมือนนะครับเพราะมันคือตัวเดียวกันนะครับนี่ครับส่วน damage นะครับสามารถสร้างให้กับ ตัวที่อยู่บนพื้นแล้วก็ตัวที่อยู่บนอากาศได้ด้วยนะครับ เป็นตัวที่ครบเครื่องจริงๆครับผมสำหรับนางาโตะนะเฮ้ยผมว่าควรมีในทีมครับเนี่ยถ้าใครไม่อยากเอาตัวยิง แอร์ไปนะครับ เอานางาโตะไปตัวเดียวก็ยิงได้ทั้งล่างแล้วก็บนนะครับโคตรโหดเลยครับดูดิ ครบเครื่องจริงครับสำหรับตัวนี้นะอ่ะถ้าเกิดว่าอัพเต็มเป็นยังไงนะครับก็คือเพิ่ม damage ไปได้ครับผมตอนนี้อัพเต็มเลเวลแปดสิบนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม damage นั่นเองครับผมโคตรแรงเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันบ้างนะครับหนวดขาวนะครับใช้ค่าวางนะครับอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้มันหันหน้ามาทางนี้นะครับ นี่ครับนี่คือหนวดขาวนะครับ ร่างหกดาวครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นร่างที่โดนอาคาอินุนะครับต่อยตรงหน้าท้องแล้วก็หน้าอกนะครับเป็นรูเลยนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมครับมีเอฟเฟกต์ไฟขึ้นด้วยนะก็คือเพิ่งผ่านการต่อยมาสดๆหมาดๆนะครับ นี่ครับ skill นะครับขั้นแรกนะครับอ่าจะเป็นการใช้ง้าวเนี่ยบวกกับพลังผลกุละ ตูบเข้าไปนะครับง้าวฟาด นี่ก็จะได้ยินเสียงด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะเร่งเสียงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่าเราหรือขนาดไหนกันนะครับอี้ครับโอ้โหปัดไปทีนึงอิจิโกะแตกเลย เปี้ยง อื้อหือนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ อัพขั้นแรกครับผมไม่มีอะไรนะครับอ่า damage ยังคงเป็น เอ โอ อี เหมือนเดิมนะครับอัพขั้นที่สอง ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เป็นท่าเดิมนะครับต่อไปครับผมเป็น skill ใหม่ครับ เอ โอ อี Earthquake ดูนี่เป็นยังไง เฮ้ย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 จะเป็นการตบอากาศแล้วครับตอนนี้ ยาตูมเข้าไปนะครับคุณผู้ชมดูดิใครเข้ามาในระยะแบบระยะใกล้ๆกับหนวดขาวเนี่ยในวงเนี้ยโดนหมดเลยนะครับเป็น damage แบบ เอ โอ อี นะหนวดขาวเนี่ย เอ โอ อี รอบตัว คืออยู่ในวงอะแตกหมดนะครับดูดิ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะก็จะเป็นการเพิ่ม damage นะครับผม รู้สึกว่าจะไม่มี skill ใหม่แล้วนะครับอ๋อนี่ไง มีเป็น skill กดใช้แทนนะครับอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไรนะครับ Family Over All นะครับเดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้เป็นการทุบอากาศแบบอย่างรุนแรงแล้วก็แตกเลยครับ damage นี้น่าจะแรงมากๆนะเมื่อกี้ และก็ที่สำคัญนะครับก็คือนี่ครับ มีเสกสึนามิออกมาได้ด้วยนะครับสุดยอดครับคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญนะครับสึนามินี้นะถ้าเกิดว่าได้รับการ buff เออร์วินนะครับก่อนที่มันจะเสกออกมานะครับ ไอ้เจ้าเลือดของคลื่นเนี่ยจะเลือดเยอะมากๆคุณผู้ชมครับดูนี่นี่โอ้โห แปดพันห้าร้อยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเลือดของคลื่นนะครับเฮ้ย เยอะกว่าไททันอีกนะครับสุดยอดครับ สมแล้วครับผมที่เป็นหนวดขาวหกดาวเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับผม damage เอ โอ อี นะครับที่โคตรจะแรงนะครับบวกด้วย skill ตบแบบมหันตภัยนะครับแล้วยิ่งแถมสึนามิแบบเลือดโคตรเยอะด้วยนะครับเป็นตัวที่น่าจับต้องจริงๆครับอ่ะก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับการรีวิวหนวดขาวหกดาวนะครับต่อไปจะเป็นกอนฟิกนะครับเป็นตัวห้าดาวนะครับผมคุณผู้ชมครับนี่คือกอนฟิกนะครับคุณผู้ชมดูให้ดีนะ นี่คือกอนล่างหัว <laughs> หัวยาว <laughs> ผมยาวจริงๆมันมันคือมันคือผมนะครับไม่ใช่ออร่าใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นผมที่ยาวขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ การโจมตีเนี่ยก็จะใช้เขาเรียกอะไร หมัดเป่ายิงฉุบนะครับค้อนอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วกรรไกรกระดาษค้อนนี่แหละนะครับเป่ายิงฉุบนี่ครับ อ่าเป็นการใช้เน้นนะครับผมจะอัพไปเรื่อยๆนะครับอัพขั้นแรกครับผมปั๊บไม่มีอะไรครับผมอัพ อ่าเดี๋ยวผมขอดู skill ใหม่อีกรอบนึงนะครับตอนนี้ damage แรงขึ้นแล้ว นี่ครับเป่ายิงฉุบนะครับอัพขั้นต่อไปครับผม skill เปลี่ยนนะ นี่ครับโอ้โหเป็นกรรไกรนะครับเมื่อกี้น่าจะเป็นค้อนครับขั้นแรกอ่ะเป็นค้อนนะครับอันนี้เป็นกรรไกรแล้วครับอ่าเป็นการเป่ายิงฉุบนะครับ ชึบชึบอ่าเป็นการเป็นกรรไกรนั่นเองครับผมผมจะอัพต่อไปนะครับดูดิว่าจะเป็นอะไรนะครับ เออโอ้คุณผู้ชมครับโอ้โห เพิ่งสังเกตเห็นนะครับ ลำดับการอัพของกรนะครับโคตรยาวเลยครับ <laughs> อะไรกันเลยครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผมยับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะได้ skill ใหม่มาแล้วนะครับอยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าคืออะไร นี่ครับ เฮ้ยอะไรวะ ทำอะไร ผู้ชมครับเฮ้ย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 เหมือนจะเป็นการใช้หมัดแบบใหม่นะครับมีออร่าไฟแบบสีแดงนะครับ แล้วก็เอาหัวนะครับเถิกๆไม่ใช่ดิ หัวแบบยาวๆเนี่ยไปสะบัดใส่เพื่อนด้วยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคืออะไรนะครับน่าจะรีดรีดขีดจำกัดของตัวเองออกมานะครับเนี่ยแบบนี้นะครับอัพต่อไปเลยครับผมป้าบเข้าไปนะครับ skill เปลี่ยนไหมยังไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่า damage เยอะมากๆนะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คือการอัพขั้นของมันครับผมตอนนี้กี่ขั้นแล้วสองสามสี่ห้าหกหกขั้นแล้วครับผมยังไม่จบเลยครับอ่ะผมจะอัปเกรดต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้จะขั้นสุดท้ายแล้วนะครับใกล้แล้วครับผม เฮ้ย คืออัพทีนึงใช้ขั้นละหมื่นคุณผู้ชมครับโคตรแพงเลย บวกกับ damage ที่ได้มาแล้วไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้ๆก็คือเป็น damage เอ โอ อี คุณผู้ชมครับ เอ โอ อี นะครับ เอ โอ อี บริเวณแบบกลวยนะครับ เฮ้ยคือเป็นตัวที่ damage แม่งเยอะมากๆเลยนะครับเป็นตัวใหม่ที่ damage ห้าพันสองร้อย คุณผู้ชมครับ ห้าพันสองร้อย เอ โอ อี นะครับส่วน skill เนี่ยก็จะใช้ การเป่ายิงฉุบแบบขั้นสุดยอดนะครับถามว่าถ้ามาถึงขั้นนี้ได้เนี่ยใช้เงินไปเยอะไหมเยอะมากๆครับคงจะไม่คุ้มนั่นแหละถ้าให้ผมเดานะครับโอเคครับก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับกอนฟีกนะครับต่อไปก็จะเป็นม็อบนะครับจากเรื่องม็อบไซโชนะครับดูดิว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่านี่ครับนี่ครับมันจะประมาณว่ายังไงวะเรียกหินเหรอใช้พลังจิตเหรอ หน้าตามันก็จะคล้ายๆไซตามะหน่อยนะครับเจ้าม็อบเนี่ยนะครับดูครับนี่ครับเรียกหินลงมาแล้วก็ตูมตูมตูมนะครับอ่า อันนี้คือ skill แรกนะครับเป็น damage เอ โอ อี แบบกลวยด้วยนะครับอัปเกรดครับ อัปเกรดก็จะเพิ่ม damage นะครับตอนนี้ skill ยังไม่เปลี่ยนนะครับ อ่ะอัพอีกขั้นหนึ่งคือเปลี่ยนนะครับเป็น ไซชิก แมสเนตนะครับดูที่ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไซชิกแมกเนตนะครับอัพไปหมดเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยนี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงวะเฮ้ยเดี๋ยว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 มันจะเป็นการ กระโดดขึ้นไปใช้อะไรเขาเรียกพันปักษาหรือเปล่า <laughs> ผมไม่เคยดูนะครับการ์ตูนเรื่องนี้ นี่ครับนี่ใครเคยดูก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะว่ามันคือท่าอะไรกันแน่เลยครับภาษาไทยอ่ะ นี่ครับแต่ว่าเป็น damage แบบ เอ โอ อี แบบ กลวยนะครับคุณผู้ชมครับการอัพอีกขั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยน skill นั่นเองครับผมปั๊บอัพแล้วครับผมผมจะอัพจนเต็มเลยแล้วกันนะครับนี่ครับ skill เปลี่ยนแล้วนะดูนะว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ย จะเป็นการชาร์จสายฟ้าที่มือแล้วก็ยิงออกไปเลยครับอ่า นี่ครับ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 เหมือนก็อตเอเนลเลยนะครับป้าบเข้าไปนี่ครับรู้สึกว่าจะใช้สายฟ้านะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย นะครับ เป็น damage เอ โอ อี แบบกลวยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งนะครับผมว่าไม่ได้ครึ่งหนึ่งของกอนฟิกนะครับเมื่อกี้กอนฟิกโหดมากครับ damage ห้าพันสองร้อย เกินไปต่อไปครับผมเป็นตัวที่ทุกคนรอคอยนะครับหนวดดำครับอ่ะอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าหนวดดำจะ skill อลังการสักขนาดไหนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปโชว์ไปนะครับสำหรับ skill effect ของอ่า fan-made นะครับค่อนข้างที่จะสวยเอาเรื่องนะครับเดี๋ยวมาดูของ All Star นะว่าจะสวยขนาดไหนคุณผู้ชมครับเฮ้ย รู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกันนะครับเนี่ย เป็นการใช้ พลังผลความมืดนะครับเหมือนใน Blox Fruits เลยคุณผู้ชมดูดิ นี่ดิดูดิเหมือน skill ดูด skill skill แรกอะของ Blox Fruits อะแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยดูดิ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะผมจะอัปเกรดต่อไปนะครับ อ่ะก็จะเป็นการเพิ่ม damage นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เป็นการดูดแบบ เอ โอ อี แบบกลวยนะครับคุณผู้ชมครับ ดูให้ดีนะ นี่คือหนวดดำนะครับ หน้าตาก็สุดยอดครับ ชั่วมากนะครับ ผมจะอัปเกรดอีกขั้นนึงนะครับเพื่อเปลี่ยน skill นะครับ ปั๊บ กดแล้วครับผมตอนนี้เปลี่ยน skill แล้วนะครับ เชื่อ นะครับนี่ครับเป็นการชาร์จ Dark Ball นะครับแล้วก็ปาแต่โต เอฟเฟกต์ อลังการจริงๆนะครับไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ เฮ้ย ผมว่าฟรีเซอร์นะครับอลังการแบบปิด map แล้วนะครับอันนี้น่าจะยิ่งกว่านะครับดูดิมองอะไรไม่เห็นเลยครับ <laughs> ถ้าคุณเล่น Infinity Mode จริงๆนะคงจะต้องปิดเอฟเฟกต์นะครับคือมองอะไรไม่เห็นจริงๆอ่ะดูดิดูดินี่เห็นไหมเห็นไหมเป็น damage เอ โอ อี จริงๆนะครับแต่ว่าเป็นแบบกล้วยแล้วก็ cooldown นะครับห้าวินะครับดูดิ สุดยอดครับมองอะไรไม่เห็นเลยครับตอนนี้ <laughs> ผมขออัปเกรดอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นท่า black hole นะครับเป็นหลุมดำนะครับดูดิว่าจะเป็นยังไง นี่ครับทุกคนเฮ้ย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  นี่ครับโอ้โหเหมือนเป็นการไล่นะครับวงหลุมดำออกมาครับตรงพื้นนะครับแล้วก็ดูดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อ่าแล้วก็มีเป็นหนวดเป็นหนวดปลาหมึกนะครับไม่ใช่ <laughs> เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็นเส้นแห่งความมืดนะครับดึงดูด ผู้ที่อยู่รอบๆตัวนะครับ อ่าตอนนี้นะเป็น damage เอ โอ อี แบบรอบตัวแล้วนะครับ อ่าใครเข้ามาในวงนี้ก็คือโดนหมดนะครับนี่คือหนวดดำห้าดาวครับผม อ่าถ้าหกดาวมานะครับก็คงจะมี ข้างหนึ่งนะครับเป็นความมืดยามิยามินะครับอีกข้างหนึ่งเป็นกุระกุระสั่นสะเทือนนะครับน่าจะใช่แน่นอนครับผมรอดูอัปเดตต่อๆไปนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็รีวิวไปได้ครบทุกตัวแล้วนะครับสำหรับอัปเดตใหม่นะครับขอโทษด้วยนะครับที่มาทำคลิปช้าไปนะครับอาจจะไม่ทันใจหลายๆคนหลายๆคนอาจจะเคยดูจากช่องอื่นมาแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรถือว่าเสพติดความสนุกกันไปนะครับสำหรับอัปเดตหน้าจะเป็นอะไรถ้าไม่อยากพลาดนะครับก็กด subscribe ผมไว้นะครับวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยเบดี้วิวขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วจ้าบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ